อ๋อเก่งแล้วงั้นน่ะ
ก็ลองทำ ลองหัดทำดู
เสียงดังโอ้ดังเยอะเลย
ใช่ใช่
มันสายสายไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่น่าจะได้แล้ว
มันโตชิบ้าเลยรุ่นนี้ดีโตชิบ้าทน
ใช่ผมเสียดายไม่ทำไมเสียดายผมไม่
อ๋อเนี่ยมันติดเลยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยมันติด
ใช่
แสดงว่าบูทหลวม
ครับผม
บูทมันหลวมถ้าแบบนี้ ไม่ได้หลวมมันหลุดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
แกะดูแล้ว โตชิบ้า อืม
ทำให้เราดู
ถอดออกดูแล้วใช่ไหม
ผมผมถอดดูแต่ผมไม่กล้าทำไง
อ๋อ นี่ใช้แกนสิบหกก็เอาตัวตัวสายออกก่อนนะครับแบบนี้เนาะ ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มาเอาตัวสลักออกนะครับง่ายมากครับก็เหมือนเดิม ตะปูสองนิ้วเนาะหลายๆคนก็สามารถที่จะนำไปอยู่หลังวัดลำบัวนะครับก็ ดูคลิปนะครับก็เลย นำตัวนี้มาให้ซ่อมนะครับเพราะว่า <coughs> ในการรื้อนะครับเพราะว่าเพิ่งจะหัดทำ ถอดฝาครอบแต่ต้องให้ตรงนี้อยู่ที่โคนลวดนะครับดึงมาด้วยไหมนะครับขาด ทีนี้ <coughs> เราถึงถอดนี่ออกมานะครับ ตัวนี้คือว่าเละนะครับเพราะว่า <coughs> มันหลวมเยอะแล้วครับผม ปัญหาตัวนี้นะครับก็คือมัน ต้องอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เราก็จะทำการล็อก ล็อกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อ เพราะว่าเจ้าตัว ตัวนี้ครับ <coughs> มันสอดเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าเขาพันดีมากเลย ทีนี้วิธีการเปลี่ยน บูทนะครับวิธีการเปลี่ยนบูท แล้วก็ค่อยๆทำนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับก็ เปลี่ยนตัวนี้ก่อนเราก็ เราก็ถอดเจ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ครับมันจะมีน็อตด้านบนตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ พอถอดน็อตตัวนี้ออกเสร็จนะครับเราก็จะมีด้านข้างอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับถอดออกมาเลยนะครับเสร็จแล้วก็จะมีน็อตตัวนี้กับตัวนี้นะครับ กับตัวนี้นะครับ เราต้องถอดนี้ด้วยนะครับ ถ้าไม่ถอดอันนี้มันมันมันจะหมุนน็อตตัวนี้ไม่ได้นะครับ นี่ครับรอย อ่า เพื่อนๆหมุนออกครับแต่หมุนไม่ออก ผมก็เอาไม่ออกนะครับเหมือนกันหัวบานเลยครับ ขนาดใช้ไขควงเบอร์ใหญ่แล้วครับเอาไม่ออก ท้ายก็ ต้องพึ่งลูกหมูนะครับ ปาดให้เป็นร่องอย่างเงี้ยเนี่ยร่องอย่างนี้ครับ เป็นร่องแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ไขควงปากแบนเหมือนเดิม ค้อนครับผม ครับก็เคาะไปทางขวานะครับตัวนี้ไม่ได้ออกซ้ายออกขวานะครับ นี่ครับ เคาะแรงหน่อยครับก็หลุดละ
ขึ้นเป็นศอก
เรียบร้อยครับผมนะครับ
หืม
หมุนออกขวานะครับถ้าข้อซ้ายก็เหมือนเข้าไปนะครับ ออกมาแล้วครับผม
อ๋อที่ให้มาเหรอ
อันนี้ก็
เออก็ดินดีอ่ะ
เราสามารถเอาตัวนี้ออกได้แล้ว
เอาลงกระถางใหญ่
ดิน เอาเอาไม้เอาไม้ผูกกันไว้หน่อยกันมันล้มนะเดี๋ยวพายุมาแม่งล้มชอบ
ครับแล้วก็สามอันนี้ออกก่อนครับ
ผู้หญิงนี่ส่วนมากจะผู้หญิงนะ
นี่ครับ
เขาออกพระราชกฤษฎีกา
มาแล้วครับผม
เดี๋ยวพอประกาศปุ๊บแม่งแบบกระท่อมนะแม่งก็ขายกันเกลื่อนเลยน่ะ
ถุงละ หกสิบบาทนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ก็แกะออกมาลูกนึงครับมาใส่เลย
ไอ้พวกที่ปลูกกระจอดจานี่
ครับนี้คว่ำลงนี้นะครับ
กระท่อมนี่ขายได้แต่ใบสดนะ
เอาคือนานได้มาเถอะว่า
นี่ครับ
ห้ามเอาน้ำขายนะ
เอาไอ้ซื้อไอติมมาให้มันยัง
ก็คุมใส่ลงไปแล้วครับแล้วก็
เอาไอติม
ใช้ไงก็ได้ครับให้อย่าให้บูทด้านในมันหลวมนะครับ
เอาแบบไหน
น้ำขายตรงข้ามกับพระ
เสร็จแล้วครับผมก็มืองัดงัดขึ้นมาครับ แล้วก็ลอง
ทางโน้นเราไม่เคยไปไงป๋า
ครับไม่ให้มันหลวมก็ใช้ได้แล้วครับตรงนี้ก็
เสาวรีเลยอ่ะ
เคาะเคาะแง่งมันครับแบบนี้เนาะ
เนี่ยหนองแขมเส้นเราเคยผ่านประจำไงเราก็เออก็ยัง
อย่าให้มันหลุดนะครับผม เสร็จแล้วครับผมก็เสร็จแล้วฝั่งหนึ่งครับทีนี้
มันติดถนนเลยไงมันไม่ต้องไปไหนเลยอะ
ฝั่งนี้ก็จะยาก
อะไรศูนย์อะไร
เดี๋ยว
นิดนึงครับ เพราะว่า
ไอ้วิชัยเวช
ขดลวดมันคาอยู่ฝั่งนี้นะครับ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลวิชัยเวช
อ๋อวิชัยเวช
แต่เรางัดออกมันงัดออกยากนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ามันไม่ออกก็คือเราต้องใส่แบบนี้เลยนะครับ
เขาฉีดฟรีให้เด็กวันนี้พรุ่งเมื่อวานนี้
ก็เป็นของโตชิบ้าเนาะต้องไปซื้อของมันเองเลยนะครับ แบบนี้ นี่ครับ หกสิบบาทครับผมตัวเดียวนี่ครับ เพราะว่า มันเป็นของรุ่นเก่านะครับ หายาก เสร็จแล้วเราก็เอาตัวเดิมนะครับ ใส่เข้าไปเลย เราก็ ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ประกอบได้เลยนะครับนี่ครับ ของเดิมมันนะครับ โอเค <laughs> ยังไม่ได้ใส่ลูกตุ้มเลยครับ ทีนี้ปัญหานะครับ ตอนที่ผม เทสให้เพื่อนดูเนาะนี่ครับ ปัญหาลูกตุ้มมันหลวม อันนี้มันจะหลวมหรือเปล่าเรายังไม่รู้นะครับ เราต้องเคาะ เคาะให้ก่อน แต่เดิมมันหลวมนะครับ ที่ใส่เข้าไปเมื่อกี้มันหลวม โอ้โชคดีครับเอาอันใหม่ก็หลวมครับนี่นะครับ ทับนิดเดียวเองครับ นี่ครับมันหลวมครับเนี่ย ใส่เข้าไปฟรีแน่นอนครับ มันจะฟรีติ้ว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 เลยครับ หมุนริ้วริ้วเลย ถอดออกมาก่อนครับผมเดี๋ยวเทคนิคนะครับ อันนี้ก็นำมาฝากเพื่อนเหมือนเดิม อ่าเราใช้ตะปู อ่าก็ได้หรือว่าค้อนนะครับเคาะให้เป็นตามมดนะครับเคาะมันก็ถือว่ามันยังไม่อยู่ก็ เคาะเพิ่ม ถือว่าหนักเลย เพราะว่าตัวนี้หลวมเยอะครับ มีรอยบานเลยครับรอยบานเลย นี่ครับเคาะหนักๆไปเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าให้งอนะครับ นี่เรียบร้อยครับนี่ นี่ก็ไม่ออกครับ แน่นตึ๊บครับผมโอเคนะครับสำหรับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากตรงนี้น่าจะมีประโยชน์เนาะ นะครับแค่นี้เอง เดี๋ยวเราประกอบเข้าไปเลยครับเดี๋ยวทีนี้ ก่อนจะประกอบนะครับ เราจะหยอดน้ำมันจักรลงไปนิดนึง นี่ครับ เปลี่ยนบูทหน้าบูทหลังเลยนะครับ ใส่ด้านหน้าก่อนแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ครับ ไม่น่าหลวมเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวประกอบเข้าไปเลยครับเพื่อนๆถ้ายัดไม่เข้านะครับกระดาษทรายขัดหัวมันหน่อยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับก็ใช้ครีมนะครับบีบเข้าไปนี่ครับ แล้วก็ขันน็อตก่อนครับแล้วก็ ลองหมุนก่อนอื่นผมจะใส่คาปานะครับ ให้กับ เอฟ ซี นะครับตัวนี้เป็นของ เอฟ ซี เนาะอยู่หลังวัดนะครับซึ่งเอามาให้ทำ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับเพื่อนๆอยากจะได้ก็ สั่งที่ผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบดูก่อนว่า อ่า มันยังหมุนดีปกติหรือเปล่านะครับโดย ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผมแล้วก็เสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กเสร็จเราก็จะมาดึงนะครับเพื่อทดสอบนะครับว่า นะครับ หมุนเรียบร้อยครับผมเนี่ย นะครับ อ้าว ดังอะไรล่ะงานนี้ครับ ถ้าหงายขึ้นจะดังครับ เอ่อผมไม่รู้มันดังครับก็ พอลูกมานะครับปรากฏว่าตัวนี้หลุดนะครับเนี่ย นะครับ นี่ครับ นะครับมันถึงดังนะครับเนี่ย เราล็อกไม่อยู่นะครับมันเลื่อนลงไปแล้วต้องเคาะให้มันแน่นกว่านี้นะครับ ก็ ซื้อมาแล้วครับตัวนี้ครับ สี่สิบบาทนะครับตัวนี้ ก็แทนตัวเดิมไปนะครับเราก็ใส่ตำแหน่งเดิม เดี๋ยวผมใส่เลยนะครับ ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาทดสอบกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงสวิตช์นะครับ ครับหมุนแล้วครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองนี่ครับหงายขึ้นนะครับมันไม่ดังแล้วครับผมเนี่ย ตัวนี้มันหักครับ เขี้ยวหักไปเขี้ยวหนึ่งมันก็เลยทำให้ แกนมันสั่นครับก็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 นะครับตอนนี้ก็ลองตะแคงไปตะแคงมาก็ ดีแล้วครับผมก็เดี๋ยวผมประกอบแล้วก็ทดลองให้เพื่อนได้ดูกันอีกรอบหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวประกอบแล้วก็ ทดลองนี่ครับ ไม่ดังแล้วครับผมนี่ ก็หมุนปกติครับนี่ ลองดึงดูครับ เบอร์สองเบอร์สาม ปิดครับ นะครับเบอร์หนึ่ง ลองสายดูครับผม ก็แงนดูแล้วเนาะ มันไม่ดังแกกแกกเหมือนตอนที่ตอนนั้นแล้วครับผมก็สายดู ตัวนี้ ก็ ก็เปลี่ยนบูทใหม่ฝาครอบใหม่นะครับซีตัวเดิมนะครับก็ อาการที่ดังแก้ๆก็เพราะว่า เจ้าฝาครอบนะครับฝาครอบมันแตก นะครับไม่ใช่มันแตกครับซี่เขี้ยวมันหักเนาะหลายๆคนก็อาจจะนึกว่าแกนมันหลวมแต่ แย่ได้ครับนี่ฝั่งนี้หัก มันหักมันก็เลยทำให้ล็อกลูกปืนไม่อยู่ไอ้ล็อก ลูกบูทไม่อยู่นะครับพอบูทหลวมมันก็เลย คอนไปกระแทกกับเบ้านะครับดังกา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 กเวลาเราหงายขึ้นนะครับ ก็การนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยนะครับก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตาม กดลูกกระดิ่งไว้นะครับถ้า เพื่อนๆจะ นำไป ซ่อมนะครับเพื่อเป็นอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมได้สบายๆเลยนะครับผมก็ซ่อมของตัวเองก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้อะไหล่พัดลมก็ถ้าหาไม่ได้ก็ลองโทรมาถามผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่าง สำหรับคลิปนี้น่าจะจบคลิปแค่นี้ครับคลิปหน้าเดี๋ยวมีพัดลมอะไรดีๆจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ